โดยปกติแล้วนะครับลีกบาส เอ็น บี เอ เนี่ยเมื่อจบฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะจัดชุดผู้เล่น ห้า คนที่ดีที่สุดในแต่ละฤดูกาลนั้นๆออกมานะครับ ซึ่งเรียกสิ่งนั้นว่า All เอ็น บี เอ First Team ครับ ถ้าเรากลับมาดูลีกบาสเกตบอลไทยของเราเนี่ยอย่างบาสเกตบอลไทยลีกเนี่ยเขาก็มีรางวัลที่คล้ายๆกันอยู่นะครับ นั่นก็คือ All Star ไฟว์ ที่จะมอบรางวัลให้กับผู้เล่นที่เล่นดีที่สุดในแต่ละตำแหน่งนะครับ เราจะมาดูกันว่าฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมานั้น มีผู้เล่นคนไหนบ้างที่ได้รับรางวัลนี้ไปครับ สวัสดีครับ หายกันไปนานเลย ก็จบการแข่งขันเกือบครึ่งปีแล้วสำหรับบาสเกตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม เนาะ แต่ว่าช่องเราเนี่ย GETBASKET เนี่ยก็ยังทำไม่เสร็จ เพิ่งคนที่สี่ คนที่สี่โดย EP นี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงคนที่ได้รับรางวัลในตำแหน่งเซนเตอร์กันนะครับ คนที่ได้รับรางวัลในตำแหน่ง Best Center ไปเนี่ยก็คือชนาธิป จักรวาลจากสโมสรไฮเทคบาสเกตบอลคลับ ชนาธิป จักรวาลเนี่ยหรือว่าชื่อเล่นว่าโอมเนี่ยเป็นเซนเตอร์ที่โด่งดังสุดๆในวงการบาสไทยในยุคนี้นะครับ เขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีกับความสูงที่สูงถึง สองร้อยห้าจุดห้า เซนติเมตร หรือว่า หก ฟุต เก้า นิ้ว เรียกได้ว่าชนาธิป จักรวาลเนี่ยเป็นนักบาสเกตบอลที่ในชั่วโมงนี้เนี่ยใครๆก็ต่างรู้จัก ขนาดคนที่ไม่ดูบาสนี่ก็ยังรู้จักเลย กับชนาธิป จักรวาลเนี่ยที่เป็นคนไทยที่มีความสูงในระดับที่สามารถเล่นวงในในระดับนานาชาติได้ จนขนาดได้ไปเล่นลีกอาชีพที่ไต้หวันมาแล้ว
ดวลกันสนุกครับคู่นี้หมุนแล้วขึ้นนี่ครับโอ้โหท่าเดียวซ้ายครับณัฐการให้มาที่ชนาธิปยศเข้ามาด้านในเรียบร้อยแล้วครับโอ้โหอึดอัดอยู่หลายจังหวะแล้วครับ
พันด้านหน้าไปไทเลอร์ครับ โอ้โห ตั้งใจกระดอนแป้นมาให้โอมเลยครับแม่
นี่ดาวรุ่งพุ่งแรงเลยนะครับนิโคล่าชนาธิปเรียบร้อยครับอืมชนาธิปกลับไทยแล้วนะครับตอนนี้
ดีดอกขวามาเอกธนัทเอกธนัท
ดึงจังหวะนิดนึงแล้วโดนบล็อกอีกแล้วครับโอ้โหยาว
ค่าเฉลี่ยตลอดรายการของชนาธิป จักรวาลเนี่ยจากการลงเล่นทั้งหมด สิบสอง เกมนะครับ อยู่ที่ สิบจุดห้า แต้ม แปดจุดสาม รีบาวด์ หนึ่งจุดสี่ แอสซิสต์ หนึ่งจุดสอง สตีล หนึ่งจุดสอง บล็อกต่อเกม ด้วยเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำรวม ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำสามคะแนนอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากการลงเล่นเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่จุดสอง นาทีต่อเกม มีการทำ Offensive Rebound หรือ Rebound เกมบุกทั้งหมด สามสิบเก้า รีบาวด์ มากเป็นอันดับที่ ห้า ของลีก โดยมีการรีบาวด์รวมที่ หนึ่งร้อย รีบาวด์ มากเป็นอันดับที่ หก ของลีก แล้วก็มีการบล็อกอยู่ที่ สิบสี่ บล็อก มากเป็นอันดับที่ ห้า ของลีก
มาสวยครับ เอาไม่มีใครจับอีกแล้วครับ ไม่ลงเก็บ rebound ลงมาได้ครับชนาธิปตรงกลางชัดพลโล่งครับชัดพลจึงแย้มปินไม่ลงแต่ว่าชนาธิปเก็บ rebound ลงมาได้ให้มาที่ชัดพลอีกครั้งแล้วขึ้นใต้ไปลูกที่ซ้ายลงไปครับ
โอมบอก
ดอนวาการนัดยิงคืนลูกนี้สามคะแนนไม่ลงปัดมาเข้ามือชนาธิป
ที่ออกซ้ายมาบนเทียนเซตขายิงสามอีกแล้วลูกนี้ไม่ลงครับเก็บ rebound ลงมาได้ชนาธิปเปิดมาด้านหน้าเร็วเลยครับ อยู่ที่ไทเลอร์ยิงสามคะแนนเรียบร้อย โอ้โห สามคะแนนไม่ลงแล้วโดนยิงสามคะแนนกลับนะครับโดยไทเลอร์แลมครับ เมอร์สวีลุยเข้ามาด้านในโอ้ทะลุครับวางลูกนี้แรงชนาธิปซ้ำลงไป วัฒนายิงลูกนี้สั้นครับ ชนาธิปเก็บได้ให้มาที่ไทเลอร์ด้านหน้ามา ณัฐการ คุณณรงค์ให้มาชนาธิปขึ้นวางสวยครับ โดนกระแทกนิดนึงแต่ไม่หลุดมือนะครับ จังหวะที่กระทิงจ่ายมาให้กับทางเจ้าโอมครับชนาธิปขึ้น สวยนะครับวิ่งตัดมาแล้วก็ได้ฟาวล์ ได้ชูลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกครับทางอิบราฮิมเคาะหลบมาหนึ่งสองโอ้ย จะลอยขึ้นไปหวดซะเลยครับ
แล้วดึงจังหวะนิดนึงหาเพื่อนให้มาได้แล้วขึ้นโดนบล็อกเต็มๆเลยครับชนาธิป
ชนาธิป จักรวาลเนี่ยจะมีความสูงมากที่สุดของลีก แต่ว่าเขาเนี่ยเป็นผู้เล่นที่มี footwork และความคล่องตัวเนี่ยสูงมากๆ และนั่นเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ชนาธิปเนี่ยได้เปรียบเหนือผู้เล่น big man คนอื่นๆที่ตัวเล็กกว่าหรือว่าช้ากว่า
จ่ายมาให้ชนาทิพย์ ชนาทิพย์ หลอกเจอกับจตุพลสุภาพไถเข้ามาอีกทีหนึ่งแล้วขึ้นเองครับลงไว้ลงครับโอ้โห ยังได้เปรียบวงในจากชนาธิปอยู่นะครับไฮเทคเลอร์ไถแล้วหมุนแล้วขึ้นเองโดนบล็อกครับ แต่ว่าชนาธิปช่วยไว้ได้ลุยเข้ามาอีกทีดึงดีออกไปชัดพลจึงแย้มปินสามคะแนนไม่ลงเก็บ rebound ชนาธิปแย่งมาได้ครับโอ้ ส่วนสูงนี่ ไล่เลี่ยกันความหนาแพ้แต่ความเร็วมากกว่าครับชนาธิปจักรวาล sniper ต้องขอเวลานอกเลยครับ
เราจะมาดูบทบาทในการเล่นเกมบุกของชนาธิป จักรวาลกันนะครับ อย่างแรกเลยคือสิ่งที่เขาเล่นบ่อยที่สุดในการเล่นเกมบุกก็คือการ set screen ไม่ว่าจะเป็นการสกรีนแบบ on ball screen หรือว่า off ball screen
การ ให้มาที่ เอาได้ชนาธิป ขลุกคลิกอยู่ด้านในแล้วขึ้นสายตรงนี้ลงไปครับ ไล่ตามมาเป็นสามต่อห้าครับจากชนาธิปจักรวาลเทียน ณัฐการ หยอดมาตัวหลังให้ไทเลอร์โอ้โหสวยมากครับสวยทั้งคน
ซึ่งก็ฟังดูธรรมดาใช่ไหมครับ การ set screen เออ big man เนี่ยก็ควรจะสกรีนให้การ์ดเล่น ก็ฟังดูปกติ แต่ให้คิดว่ามนุษย์ หก ฟุต เก้า นิ้วเนี่ยมาสกรีนให้การ์ดไซส์คนไทยที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่คงจะเป็นสกรีนที่ Impact มากน่าดู จากนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสหรือมีจังหวะเนี่ยชนาธิปจะเลือกเล่น Pick and Roll ในการทะลวงเข้าหาห่วง โดยถ้าตัวถือบอลเนี่ยสามารถส่งบอลให้กับชนาธิปได้เนี่ยก็สามารถขึ้นทำคะแนนใต้ห่วงได้ไม่ยาก ด้วยความคล่องตัวในการพลิกตัว roll เข้าหาห่วง บวกกับไซส์ขนาดตัวของเขาแล้วเนี่ยเขาแทบจะได้เปรียบวงในทุกตัวเลยในลีก จึงไม่ใช่เรื่องยากเลยที่จะจบคะแนนจากการเล่น Pick and Roll ได้
มาขวา ให้มาชนาทิพย์ลุยเข้าไปด้านในขึ้นลูกนี้โอ้โหสวยงามครับ ชนาธิปจักรวาลยี่สิบนะครับ ชนาธิป ไทยมาที่ไทเลอร์ไทเลอร์ลากเข้ามาด้านในแล้วหมุนให้มาชนาธิปชนาธิปขึ้นเองฟาวลงครับโอ้โห
แล้วบ่อยครั้งมากเลยเนี่ยที่ชนาธิปจักรวาลและไทเลอร์แลมเนี่ยจะเป็นคู่หูในการเล่น Pick and Roll ซึ่งกันและกัน ถ้าคนป้องกันไทเลอร์แลมเนี่ยกลับไปประจันหน้าไทเลอร์แลมไม่ทันเนี่ยก็จะโดนยิงสามคะแนน
มีลูกโทษแถมอีกหนึ่ง
ทำให้จำเป็นที่ว่าตัวประกบของชนาธิปเนี่ยที่ขึ้นมาเนี่ยสลับตัวประกบเนี่ยต้องมากันไทเลอร์แลมก่อน ซึ่งจะทำให้ชนาธิปเนี่ยว่างสุดๆในการ roll เข้าหาห่วง และด้วยความสามารถของไทเลอร์แลมเนี่ยก็จะสามารถส่งบอลให้ชนาธิปเล่นต่อได้อย่างง่ายดาย
ชนาทิพย์ยัง ไม่ลงครับโอ้โหไทเลอร์ไทเลอร์เจอกับจิตรพลจิตรพลตามติดเลยครับไม่ปล่อยแล้วโยกหลบมาทางขวาครับไทเลอร์สะบัดกลับมาให้ชนาทิพย์ลอยเข้าไปด้านใน โอ้โหหลบนิดนึงแล้วเช็ดแป้นลงไปครับสองคะแนนแรกเป็นของทางไฮเทคก่อนจากชนาธิปจักรวาล ณัฐการ สามคะแนนโอ้โห บทจะมาก็มาซะอย่างนั้นแหละครับ นี่โอ้โหจูจูด้วยครับ จูจูไปทำแฟนๆเนี่ยยิ้มด้วยนะครับ ไม่ได้โกรธนะครับยิ้มและทำจูจูนะครับแม่
แล้วถึงแม้หากว่าชนาธิป จักรวาลเนี่ยจะไม่ได้บอลจากการเล่น Pick and Roll เนี่ยเขาก็แค่วนออกไปรอบริเวณ dunker spot หรือว่าวนออกมาเพื่อ set screen ใหม่อีกรอบนึง หรือว่ารอรับบอลเล่นก็ได้
หลุดไหมเรียบร้อยแม่ นึกว่าจะได้ฟาวนะครับไม่ได้ไม่เป่านะครับผู้ตัดสิน ปล่อยผ่านไปลูกนี้ครับได้เปรียบอยู่แล้วในรอบรองนี่เล่นได้ดีด้วยนะครับ ทั้งนาราทิพย์แล้วก็จิตรพลโตเวโรจน์ครับแบนวัดขึ้นนำหกต่อศูนย์ ไทเลอร์ไถมาด้านในให้ชนาทิพย์ขึ้นใต้แป้นมาเลยครับสองคะแนนแรกของทางไฮเทค ณัฐการลงกับการนัดทีไรนี่กลัวเรียกผิดเหลือเกินครับลอยเข้ามาด้านในชนาทิพย์ขึ้นโอ้โห โดดลอยมานึกว่าจะยัดซะแล้วครับ
ซึ่งชนาธิป จักรวาลเนี่ยเป็นคนที่สามารถยิงได้ทั้งระยะกลางและระยะไกลได้ดี แม้จำนวนการยิงสามคะแนนของเขาจะมีเพียงเฉลี่ย หนึ่งจุดสี่ ครั้งต่อเกมเท่านั้น แต่เขาก็มีเปอร์เซ็นต์สามคะแนนที่มากถึง สี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
โอ้ อัตพลหลบสวยครับคืนออกมาด้านนอกชนาธิปสามอีกแล้วเปิดสวยครับชนาธิปจักรวาลนี่สามคะแนนลูกที่สองของเจ้าตัวแล้วนะครับในวันนี้ บอกช้าก่อนครับ ให้มาที่อัธพงศ์อัธพงศ์เข้ามาตรงกลางหยอดมาขวาเอาชนาธิปสามคะแนนอีกแล้ว โอ้ยสามคะแนนสามลูกลงสามลูกเลยครับชนาธิปจักรวาลวันนี้ครับ นี่ลงตำแหน่งน้องโอมผิดหรือเปล่าครับ ไม่น่าใช่เซนเตอร์ครับน่าจะเป็น shooter ครับ โอ้โหจริงๆครับ แล้วก่อน สวัสดีคืนออกมาชนาธิปสามคะแนนโอ้โห ชนาธิปจักรวาลครับ แม่ ชนาธิป ชนาธิปไม่มีใครจับยิงเอง เรียบร้อยชนาธิปจักรวาลครับต้องบอก
และที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือการเล่น post play ซึ่งชนาธิป จักรวาลเนี่ยเป็นคนเล่น post play ที่จะไม่ได้เน้นไปทางลูกปะทะหนักๆแต่เป็นการชิงจังหวะในการใช้ footwork ในการเล่นโพสต์ซึ่งชนาธิปเนี่ยมีความไวกว่าตัวป้องกันโพสต์เนี่ยน่าจะเกือบทั้งหมดของลีกแล้วทำให้เขาชิงจังหวะการทำคะแนนจาก footwork ได้ไม่ยาก
เร่งเกมบุกขึ้นมาได้เร็วนะครับหยอดมาให้กับชนาธิปชนาธิปเจอจตุพลสุภาพลุยเข้าไปด้านในแล้วขึ้นลูกนี้ได้ฟาวจากทางอัฟนานครับ หลุดตัวแรกมาเจออัฟนานซ้อนครับต้องมีเวลาอีกเยอะครับลุยครับ แบนวัด ไฮเทคก็ต้องหนีครับแบนวัดก็ต้องไล่ชนาธิปหมุนมาแล้วขึ้นเองโอ้โห ความแข็งแกร่งนี่คนละเบอร์เลยครับ หมุนมาชนกระเด็นเลยครับจังหวะนี้ของทางชนาธิปจักรวาล กลับมารับชมกันต่อนะครับใน quarter ที่สามครับ ไฮเทคนำอยู่นะครับห้าสิบเอ็ด สี่สิบ โอ้โห ชนาธิปมาผมทรงใหม่ดิดุเลยครับโอ้โห ผูกจุกแล้วดุเลยครับ <laughs> โอ้โห แล้วฟาวใครครับ ชนาธิป นี่เลี้ยงบอลคล่องอย่างกับปีกนะครับโอ้โหนับหรือเปล่า คะแนนนับโอ้โห ดูครับ จังหวะการหมุนพลิกบอลของชนาธิปแล้วเข้าไปวางทำคะแนนได้ครับนึกว่าปีกครับแม่ จริงๆแล้วแกเป็น shooter นะครับแอบเล่นเซนเตอร์ได้นิดหน่อยนั่นเองครับดูครับจังหวะข้ามบอลไปโดนโอบเอวนิดนึงนะครับ แล้วก็ปล่อยบอลไปครับ เป็น act of shooting นะครับจะได้ชุดลูกโทษ
โดยการที่เขาเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่างเลยซึ่งทำได้ยัน handle เลี้ยงบอล
ไทเลอร์ให้มาขุนนรงค์ ขุนนรงค์ เจาะนิดนึงแล้วคืนกลับมาชนาทิพย์ชนาทิพย์โยกไปซ้ายแล้วยิงเองนะครับลูกนี้ลงด้วยครับ
เขาจึงเป็น versatile big ผู้เล่นที่อเนกประสงค์ในเกมบุกนั่นเอง
ชนาธิปจักรวาล โอ้โห เสียงเชียร์นี่ดังลั่นเลยครับ
ในส่วนของเกมรับเนี่ยสำหรับการเล่นแบบโซนแล้วเนี่ยยังไงเขาก็ต้องเป็นผู้เล่นที่ยึดพื้นที่มั่นไว้บริเวณใต้ห่วงเพื่อป้องกันใต้แป้นเป็น rim protector เป็นหลัก ในส่วนของการเล่น man to man เนี่ยแน่นอนว่ายังไงคู่ประกบของเขาก็คือเซนเตอร์หรือวงในด้วยกันเองนี่แหละ แน่นอนว่าด้วยขนาดตัวของเขารวมไปถึงความคล่องตัวที่เขามีเนี่ยเขาสามารถเล่นป้องกันวงในได้เป็นอย่างดีอยู่แล้ว
สอดมาด้านในนราธิปโอ้หลอกชนาธิปไม่ผ่านครับ
แต่การป้องกันที่ทำให้ว้าวจริงๆที่มาจากชนาธิปเนี่ยคือเวลาที่เขาจำเป็นต้องไปป้องกันการเล่น pick and roll รวมไปถึงการป้องกันการ์ดวงนอก เมื่ออีกฝั่งทำการ set screen เพื่อให้การ์ดฝั่งตรงข้ามเล่นเนี่ยการ์ดที่เลี้ยงผ่านสกรีนมาเนี่ยจะต้องมาเจอกับชนาธิป จักรวาฬที่เล่น High Drop Coverage ซึ่งเป็นการเล่น Drop Coverage ที่ยึดพื้นที่ด้านในแต่ว่าจะขึ้นสูงกว่าปกติถึงขั้นขึ้นไปชิดฝั่งตรงข้ามที่วิ่งข้ามสกรีนมาหรือว่าถึงขั้นไปเรียกว่าสลับตัวประกบ
กับทางแบนวาร์ดครับสองสามลงสาม จากสามผู้เล่นวงนอกครับ บอเมด ขึ้นไม่ได้ฟาวครับ
ซึ่ง High Drop Coverage ซึ่งหากเป็นผู้เล่นเซนเตอร์ทั่วๆไปที่ช้าเนี่ยจะเป็นการเล่นป้องกันที่ค่อนข้างจะเป็นจุดอ่อนได้ เพราะว่าการ์ดที่มีความเร็วสามารถเลือกที่จะข้ามเซนเตอร์เนี่ยทะลวงเข้าหาห่วงไปได้เลย แต่กับชนาธิป จักรวาฬเนี่ยมันไม่ได้ง่ายอย่างนั้น ขอเล่าเกริ่นไว้ก่อนเลยเนี่ยว่าการแข่งขันบาสเกตบอลเนี่ยจะมี ความพยายามหลายครั้งในการลากเซนเตอร์เนี่ยออกมาจากใต้แป้น เพื่อให้ใต้แป้นเนี่ยขาดผู้เล่นตัวใหญ่ไว้ป้องกันห่วง แล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเพื่อ ล่าเซนเตอร์เหล่านั้นเนี่ยที่ค่อนข้างช้าเนี่ยที่ไม่สามารถเล่น perimeter defense ได้ ด้วยการใช้ผู้เล่นวงนอกเนี่ยที่มีความเร็วมากกว่าเนี่ยทะลวงเข้าหาห่วงไปเลย ซึ่งวิธีการบุกแบบนี้เนี่ยแทบจะใช้ไม่ได้กับไฮเทคเลย เนื่องจากเซนเตอร์ตัวหลักอย่างชนาธิปเนี่ยสามารถเล่น perimeter defense ได้ดีมากๆ ส่วนหนึ่งก็เนี่ยก็คงให้ต้องให้เครดิตกับทีมแล้วก็เพื่อนร่วมทีมอย่างไทเลอร์แลมป์ชัชพลจึงแย้มปิ่น ปฏิภาณกล้าหาญที่เวลาชนาธิปโดนลากออกไปที่ perimeter เนี่ยก็ยังมีพวกเขาเหล่านี้เนี่ยที่ยังคงอยู่ใต้แป้นทำให้คนที่คิดจะข้ามชนาธิปเนี่ย หรือว่าตัดเข้ามาเนี่ยก็ยังต้องเจอผู้เล่นเหล่านี้เนี่ย help ซ้อนต่ออยู่ดี ต่อมาคือความสามารถในการเป็น shot blocker ของเขา เขามีสถิติการบล็อกในฤดูกาลนี้เนี่ยอยู่ที่ สิบสี่ ครั้ง เป็นอันดับที่ ห้า ของลีก ร่วมกับนราธิปบุญเสริมของแบนวาสแลมเมอร์ หากเทียบจากแค่จำนวนครั้งของการบล็อกเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ดูโดดเด่นอะไรมากเมื่อเทียบกับ big man ด้วยกัน แต่ว่าที่น่าพูดถึงก็คือจังหวะที่ชนาธิปบล็อกมันเนี่ยมันส่งผลต่อรูปเกมแล้วก็ค่อนข้างจะติดตาตรึงใจมากพอสมควร ซึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องนี้กันอีกทีนะครับ ในรอบเพย์ออฟเนี่ยรอบแรกเจอกับสโมสรสไนเปอร์บาสเกตบอลคลับ สอง เกม และเข้าไปเจอกับแบนวาสแลมเมอร์มลพพระนครในรอบ final อีก สอง เกม เขามีสถิติค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า แต้ม แปดจุดสาม รีบาวด์ หนึ่งจุดศูนย์ แอสซิสต์ หนึ่งจุดห้า สตีล หนึ่งจุดแปด บล็อกต่อเกม ด้วยเปอร์เซ็นต์ความแม่นยำรวม ห้าสิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ และเปอร์เซ็นต์สามคะแนนอยู่ที่ สามสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์
แล้วก็คอไว้นะครับแข็งแกร่งนะครับตัว Import ไทเลอร์ให้มาชนาธิปหันกลับมายิงได้มาเหมือนกัน ทำฉากออกมาแล้วดีดให้กับณัฐพลกุประดิษฐ์หมุนตัวรอบหนึ่งแล้วหนึ่งสองดีดออกมาด้านขวาชนาธิปจักรวาลสามคะแนนครับ shooter ยิงไม่ได้ก็ให้ shooter ที่พอเล่น center ได้นิดหน่อยยิงหน่อยครับแม่ จะติดแล้วครับแม่ ชนาธิปจับบอลไม่ติดหันมาอีกทีหนึ่งหยอดใต้แป้นลงไป sniper ต้องบริเวณริมสนามครับวยแบบนี้อีกรอบหนึ่งโดน
ครูนี้
technical foul นะครับตัดบอลได้สวยครับชนาธิป ยัดเลยไหมหนึ่งสองเข้าไปลอยโอ้ยได้ฟาวครับ <coughs> นกรยิงลูกนี้ไม่ลงและเก็บได้ครับชนาธิปหมุนโอ้โห ขอไว้ช้ากว่าชัดเจนเลยนะครับ ใหญ่กว่าแต่ช้ากว่าครับอย่างที่เรียนให้ผู้ชมทราบไปตอนต้นนะครับ
ผลงานสุดตราตรึงในรอบเพลย์ออฟของชนาธิป จักรวาฬเนี่ยคือการบล็อกที่เสริมกำลังใจของทีม แถมตัดโอกาสการไล่ตามของทีมตรงข้ามนี่แหละ คิดดูว่าบล็อกของเขาทั้งหมดสิบสี่ครั้งเนี่ยเกิดในเพลย์ออฟไปแล้วถึงเจ็ดครั้ง
กานัทให้มาธีรวัฒน์ธีรวัฒน์คืนกลับมาครับ กานัทหมุนแล้วขึ้นวางซ้ายโอ้ย ผ่าน เจ พี ครับแต่ไม่ผ่านชนาธิปมาได้ครับชนาธิปไปมาทางขวาโสรสไม่ยิงลุยเข้ามาด้านในวางโอ้โห ตบหายเลยครับ ไม่ผ่านมือง่ายๆครับ ชนาธิปบอกว่าไม่ง่ายไม่ง่ายครับ
โดยบล็อกที่แสนสำคัญ สอง ลูกของเขาเนี่ยได้แก่ลูกแรกที่เป็นการบล็อกลูกของจารอนคัมใน สิบสาม วินาทีสุดท้ายของเกมแรกของเพลย์ออฟทำให้สไนเปอร์เนี่ยหมดโอกาสที่จะไล่ตามกลับมาให้ทัน
แปดสิบสี่ เจ็ดสิบเก้า อุ้ยลุยมาเร็วมากคล้ำขึ้นไปโอ้ยชนาธิปบล็อกติดแป้นเลยครับ โอ้โหฝังเลยครับ ไม่ต้องเล่นเลยครับเพลงนี้ครับชนาธิปบอก no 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 ครับไม่มีโดนอะไรเลยครับโอ้โห นี่ครับไปยืนคุยกันอยู่ข้างในกับทางชนาธิปครับ ชนาธิปบอกไม่ต้องพูด ไม่ผ่านมือชนาธิปครับโอ้ชนาธิปบอกไม่ต้องพูดครับ โอ้โห จารอนคำบอกเลิกครับ
ขอดูไอ
โอ้โห นี่ดูครับเพลงนี้นะครับลุยเข้าไปด้านในปล่อยปุ๊บบล็อกเต็มเต็มนะครับ แล้วทุกคน ไม่เล่นต่อเลยนะครับ ทั้งสไนเปอร์ทั้งไฮเทคนี่ยืนกันนิ่งหมดเลยครับ โอ้มันยอมไปในตัวเลยครับ โอ้ บอลยังไม่ถึงแป้นนะครับ โดนบล็อกแบบนี้ clean แน่ๆแล้วชนาธิปบอก no no ครับไม่ต้องพูดครับ
และการบล็อกลูกที่สองเนี่ยคือลูก layup ของการนัดเสมอใจใน สี่สิบ วินาทีสุดท้ายของเกมชิงชนะเลิศเกมที่สอง ทำให้ Hitech Basketball Club เนี่ยยึดช่องว่างระดับสองหลักเอาไว้ได้ แล้วก็คว้าแชมป์ของฤดูกาลนี้ไปได้ในที่สุด
บอลอยู่ในมือของทางแบนวัสสแลมเมอร์
ธวัชชัยให้มาโมฮัมเหม็ด ธราทิพย์ เอาโดน steal แต่บาสเอากลับมาได้บาสหมุนแล้วขึ้นวางซ้ายโดนตบออกอีกครับโอ้โห เกมรับก็เหนียวขึ้นมา เกมรุกก็ตื้อไปครับ โอ้แล้วเฟรดดี้เผาเวลาครับไม่เล่นโอ้โดนดึงครับ ดูครับจังหวะที่ลุยเข้าไปด้านในแล้วขึ้นวางครับ โอ้โห ตบจังหวะนี้นี่จบเลยครับ
ชนาธิป จักรวาลเนี่ยคือเซนเตอร์สุดแสนจะสำคัญของวงการบาสไทย และทีมชาติไทยของเราอย่างแน่นอน ผู้เล่นคนไทยที่มีขนาดตัวระดับ big man จริงๆ มี skill set ที่แทบครบครัน การเล่น post play การเล่น pick and roll ความสามารถในการยิงจากทุกระยะ ความสามารถในการเลี้ยงบอล ตลอดจนไปถึงการเล่นเกมป้องกันได้หลากหลายรูปแบบ เขาจึงเป็นผู้เล่นที่ครบเครื่องที่สุดคนหนึ่งของยุคนี้เลยก็ว่าได้ และทั้งหมดนี้คือ Best Center ของบาสเกตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม ชนาธิป จักรวาล
ปัดข้ามมาโอ้โห แล้วจ่ายบอลเสียไปเองในช่วงวินาทีสำคัญครับแบนวัด
ไทเลอร์โยกลุยเข้ามาด้านในแล้วก็ floater ลูกนี้ไม่ลงครับ แต่ก็ steal บอลมาได้ครับ ชนาธิปดังอีกแล้วโอ้โห assist สองทีของทางไทเลอร์นี่อาจจะบอกว่าทำไมดูห่างเหลือเกินแต่ถ้าได้มาดูนี่จะรู้ว่าทำไมห่างครับ
ได้ชม
นี่ดูจังหวะสวยๆของการเข้าทำครับ น้อง ไทเลอร์กับโอโรดครับ
เวนะครับ
เจ็ดต่อสิบไทเลอร์ลากขึ้นมาทางขวาแล้ว floater อีกแล้วไม่ลงลูกนี้เก็บ rebound จังหวะสองปัดมาเข้ามือเจ้าโอมครับโอ้โห ปัดมือมาเนี่ยชนาธิปยัดไปเลยครับ นี่ ชัดผลปัดมาแล้วชนาธิปยัดไปเลยครับ บอลตกเข้ามือปุ๊บกระโดดสวนทันทีครับ ป้องกันไม่อยู่นะครับเพลงนี้ กลับมาชม
เรามาดูผู้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์คนอื่นที่ก็โชว์ผลงานโดดเด่นกันบ้างดีกว่าครับ ก็จะมีคอไว้จากสไนเปอร์ อนัสวีแก้วนรงค์จาก ที จี อี ไทยเครื่องสนาม ธีรวัฒน์จันทจรจากแบนวาส ชัยนฤทธิ์ตันทลักษ์จากนาคาฮันเตอร์หนองคาย อี พี ต่อไปจะเป็นใครสามารถรอติดตามได้เลยที่ช่อง GETBasket อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องของเรากันด้วยนะครับ คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยหากขาดวิดีโอการแข่งขันจาก YouTube Basketball Thai League และภาพถ่ายจากสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย โดยช่างภาพซูเปอร์ปอโฟโตกราเฟอร์สามารถไปติดตามเพจของเขากันได้นะครับ แล้วสำหรับ อี พี นี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ